ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เอาวันนี้เป็นเย็นวันที่ สิบแปด นะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ที่ชายหาดนะครับ บ้านจมูกโพรง อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพรนะครับ ก็อยู่พื้นที่อยู่ใกล้ๆกับ กับที่ผมบ้านผมนั่นเองนะฮะ ก็อยู่ใกล้กัน ผมอยู่อยู่ตรงคนละหมู่บ้านกันแค่นั้นเองนะครับ ก็สงสัยมานานแล้วว่าทำไมเขาเรียกว่าบ้านจมูกโพรงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาพวกเราไปดูว่า ทำไมเขาเรียกว่าบ้านจมูกโพรง เพราะว่าผมเคยทำคลิปวิดีโอไว้คลิปหนึ่งเมื่อเมื่อสักประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยฮะ ที่เป็นที่จอดเรือของชาวประมงชายฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากตรงนั้นว่า ที่ชาวประมงชายฝั่งเนี่ย เขา เขาจอดเรือเขานั่งทำกิจกรรมต่างๆกันนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย กำลังออกทะเลกันอยู่นะครับ ก็ถ้าได้ยินเสียง นะครับ ก็กำลังออกทะเลกันอยู่ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า บรรยากาศในในในพื้นที่หมู่บ้านจมูกโพรงเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ มีเรื่องจะบอกนะครับ คือผมเนี่ย คืองานของผมเนี่ยส่วนมากแล้วจะไปเดินทางไป ไปประชุมปกติอยู่แล้วนะครับ ไปปกติอยู่แล้ว รอบนี้เนี่ยผมก็จะไปประชุมนะครับ ซึ่งผมจะเดินทางวันพรุ่งนี้ ก็คือ ผมจะไปที่ปทุมธานีนะครับ แล้วก็ไปที่ไปต่อเชียงใหม่ต่อเลยนะครับ ก็วิธีการเดินทางหลักๆของผมก็คือผมจะเดินทางด้วยรถไฟ นะครับ คือผมชอบการเดินทางด้วยรถไฟมันเป็น มันเป็นเสน่ห์ที่ผมบอกไม่ถูก แต่ผมผม ผมชอบมากนะครับ ชอบมากกับการเดินทางด้วยรถไฟ ดังนั้นก็ ผมจองตั๋วไว้แล้ว จะไปกับน้องที่ทำงานอีกคนหนึ่งตอนไปนะครับ เอ่อก็คือจอง เอ่อตู้นอนนะครับ ปรับอากาศชั้นหนึ่งเลยนะครับ ชั้นหนึ่งเลยไปสองคนเตียงล่างด้วยนะครับ เตียงล่างด้วยเดี๋ยว เย็นวันพรุ่งนี้ก็จะ ทำจะทำคลิปวิดีโอให้พวกเราได้ชมกันนะครับ ต่อจากนั้นผมไปอยู่ที่ปทุมสามวัน นะครับ ผมก็จะไปขึ้นเครื่องที่ดอนเมืองนะครับ จากดอนเมืองก็ไปที่เชียงใหม่ ก็จะไปอยู่เชียงใหม่อีกสามวันเหมือนกันนะครับ ไปอยู่เชียงใหม่อีกสามวัน ก็ไปประชุมเหมือนกันนะครับ ไปประชุมเหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะมีบรรยากาศ แล้วก็ ไคลแม็กซ์เลยฮะ ก็คือวันกลับนะครับ วันกลับนี่ผมขออนุญาตที่ทำงานไว้สองวัน เพื่อที่จะกลับโดยรถไฟนะครับ รถไฟก็คือผมวางแผนว่าจะกลางวันผมจะนั่งรถไฟจากเชียงใหม่มาหัวลำโพง แล้วก็กลางคืนก็ จะขึ้นสปรินเตอร์รถไฟเหมือนกันนะฮะ สปรินเตอร์จากหัวลำโพงมายังอำเภอหลังสวนนะครับ ก็ลองติดตามชมกันแล้วกันว่าเป็นไงนะครับ ตอนนี้ไปดู บ้านจมูกโพรงกันก่อนครับ โอเคนะฮะ ไปดูกันก่อน ครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับที่ จอดเรือนะครับของ ประมงชายฝั่งนะครับหมู่บ้านจมูกโพรงนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเพิงสำหรับ ให้ ชาวประมงเขาพักผ่อนนะครับช่วงรอเวลาที่จะเรือจะออกทะเลนะฮะ แล้วก็อาจจะเป็นที่สำหรับซ่อม ซ่อมอวนซ่อมลอบต่างๆนะครับ โอ้วันนี้เรือน้อยมากนะครับเพราะว่าเรือน่าจะ น่าจะออกทะเลกันหมดแล้ว ครับเพราะว่าช่วงนี้นี่ช่วง คลื่นลมกำลังดีนะครับดังนั้น ชาวเรือก็จะออกทะเลนะครับทำมาหากินกันตามปกตินะฮะเหลือเรืออยู่ไม่กี่ลำ เรือ เรือที่เหลือน่าจะเป็นเรือที่ ออกกลางวันนะออกวันเช่นอาจจะออกปลาหมึก ออกลอบอะไรพวกนี้ครับหรือว่า ส่วนกลางคืนนี่จะออกพวกปลานะครับหรือว่าตกปลาหมึกในช่วงกลางคืนนะครับ ก็บรรยากาศนะฮะ จริงๆจะคึกคักกว่านี้นะครับถ้าพูดถ้าในในทุกวันทุกวันเนี่ยจะคึกคักกว่านี้ ฝั่งโน้นนะครับทางด้านซ้าย ของพวกเรานะครับก็จะเป็นที่นั่งเสวนานะครับกินน้ำชงน้ำชากัน โอเคนะครับนี่บรรยากาศในเรือเลยนะฮะ ผมไม่กล้าลงไป หรือลงไปดี นะฮะ เดี๋ยวลงไปสักหน่อยดีกว่านะครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่บนเรือนะฮะ ก็ให้เห็นบรรยากาศนะครับเดี๋ยวผมจะพาพวกเราไปดู ที่มาที่ไปของชื่อหมู่บ้านว่าทำไมเขาชื่อว่าบ้านจมูกโพรงนะครับ โอเคนะครับตามผมไปต่อเลยครับ ครับเมื่อกี้เป็น ผมรีวิวที่จอดเรือของชาวประมงนะครับที่ว่าบ้านจมูกโพรงนะฮะ คราวนี้ ผมเคยบอกมาครั้งแล้วว่าทำไมเขาเรียกว่าบ้านจมูกโพรงนะฮะเดี๋ยวผมจะพาพวกเราไปดูที่ ที่มาที่ไปนะ ว่าทำไมถึงเขาเรียกว่า หมู่บ้านจมูกโพรง นะฮะ นะฮะที่เห็นไกลๆอยู่นะฮะ เป็นเหมือน เหมือนกับถ้ำเล็กๆนะครับเป็นถ้ำหินเล็กๆ แล้วก็มีโพรงถ้ำเข้าไปนะฮะ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า บ้านจมูกโพรงนะฮะ บรรยากาศเรือกำลัง ออกทะเลนะฮะ เนี่ยครับ เป็นโพรงถ้ำลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือ เป็นเหตุให้เรียกว่าจมูกโพรง น่าจะโพรงถ้ำหรือว่ารูปหินเนี่ยคล้ายๆกับจมูกด้วยนะครับ แล้วก็มีโพรงเข้าไป เป็นโพรงเล็กๆนะ เป็นโพรงถ้ำเล็กๆ ก็ไม่สูงนะครับ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณสัก ประมาณห้าเมตรนะครับ ไม่เกินจากนั้น ประมาณห้าเมตร ครับ ได้เฉลยสักทีว่าทำไมถึงเรียกว่า ครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ รอบๆบริเวณชายหาดกันต่อนะครับ